เดี๋ยวพระเดชคุณหลวงพ่อมาเราจะได้รอต้อนรับท่าน ฉะนั้นช่วย เอ่อเราจะจัดการตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อย เอ่อก็น้ำร้อนน้ำชา เอ่อลูกศิษย์ทั้งหลายน้ำร้อนน้ำชาก็ให้
เอา
มา
มากูทำงานมาก
เอาไปใส่น้ำร้อนให้ที
มึงจะทำงานเอาหน้าหน่อย
เออสุดยอด
จัดแจงใส่น้ำร้อนมาให้ที
เอาบอกให้ถ่ายกูไปถ่ายมันทำไม
ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย
ไม่มีประโยชน์
ขอเรียนเชิญญาติโยมทั้งหลาย
ไม่ได้เลิกคิดถึงเธอ
เออที่อยู่ในบ้านนะ
ไม่
ตอนกูเห็นแม่งบ่ไทยยังว่า
ที่อยู่ในบ้านให้วิ่ง
มึงไม่ต้องถ่ายไม่มีประโยชน์หรอก
เออไปไปไปเบิ่งร่องรอยของหลังกันไหมไม่กัน
ออกไหม
ท้อใจ
ที่อยู่ในบ้านและได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้วขอเชิญญาติโยมนะ
รักเธอเท่าไรก็เจอ ลำบากลำบนเธอไม่อยู่
ฟ้าก็เริ่มสว่าง
ก็เลยน้อยใจ
นะอาจจะเป็นช่วงๆฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายและขอเชิญญาติโยมนะ
ไม่หน่อย
มาที่ศาลาการประเรียนได้
รัก
พอเสร็จตรงนี้แล้วเราก็จะได้ช่วยกันร่วมกัน
เยียวยารักษาแผลใจ ไม่นานคงหายจะพร้อมกับไฟ
ผูกแขน หน้า
ไปรักเธอ
เดี๋ยวรอก็ได้รอก็ได้เดี๋ยวท่านมาก่อนท่านมาเราก็จัดแจงเลยนะ
ชั่วคราวเท่านั้นเอง
ท่านยังไม่มาเดี๋ยวท่านมาก็เราก็เทใส่น้ำหน่อยเดียวเทใส่น้ำเลยท่านมาก่อน
เธอให้ฟังอีกเรื่องวันลอยกันอยู่
เออ
ต้องส่องกระจกอะ
รักเธอจากเดียวเดียว
ไปคุยกัน เห็น
อ่าไอ้เหี้ยเอากระจกกูมา
หัวใจฉัน
นอนเลย
ใครว่ากระจกมึงก้นกระจกให้
เสียเสีย
กระจกโลงเหรอ
สถาพร
ให้เธอเขากอด
สอง
มึงมั่ว
ไว้
สองติดต่อหลวงพ่อเจ้าคุณนี้ทำไมติดต่อไม่ได้ก็ให้ติดต่อกับเลขาก็ได้ หรือที่กุฏิก็ได้มีสองเบอร์
ทำยังไงได้
ช่วยติดต่อให้หน่อยที่โน่นที่
กับหัวใจ บอกมันไว้ก่อนจะสน
เบอร์ที่กุฏิช่วยติดต่อหน่อยท่านถึงไหนแล้ว
แต่ว่ารักเธอมาก
น้องนางทำไมไม่ยอมทำไมไม่
เชื่อใจ เออ ฉันกำลังไปพักตาคิดถึงฉันบ้างหรือเปล่า เฮ้ยห้องนี้ขาดยังวะ
ยังยัง ห้องสุดท้ายในห้องนี้
ห้องนี้กูเหมา อยากได้หน้าทำเอาหน้า ทำเอาหน้า
เอาหน้าใครหน้าทรายเปล่า
ทำเอาหน้ากูนี่แหละ
อืม นึกว่าทำ
เออพวกมึงทำทำเสร็จแล้วมึงก็ไปหลบหลบอยู่รถด้วยพออาจารย์มาตรวจเดี๋ยวกูจะเสนอหน้าเอง
เชิญเชิญไม่ว่าอะไร
รักษาแผลใจ ไม่นานคงหาย
เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนอย่างน้อยก็ให้ท็อปมันโดนชมหน่อย
ตอนนั้น
โยม ที่เป็นเจ้าภาพนะโยมนะขอเชิญญาติโยมทั้งหลาย
แต่แล้วเธอ คง
โยม
เธอได้ไป
ได้เตรียมตัว
กำลังน้อยใจอยู
นะ มาที่นี่ได้ญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ในบ้าน
่ ขอหยุดพัก
แล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์เพราะว่าเราใช้เครื่อง
สักวันที่โลเดียว
ข้างบน
หัวใจมันเสียเดียวเพียงแค่เธอใช้ใจ กอดไว้ เธอพัก
ขอโอกาสเรียนเชิญญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ในบ้านนะ
กับหัวใจ
ขณะนี้ฝนก็หยุดแต่ตกแล้ว
ว่าทนไว้ก็จะท
รองเท้าก็
น
ได้เดินมาแล้วถ้าตรงมันแฉะๆก็ถอด นะ มันแฉะๆขอเชิญญาติโยมทั้งหลาย
เสียวเดียว เพราะหัวใจมันเสีย
วันนี้หลังจากถูกความที่เรียบร้อยเราก็ไม่มีอะไรนะเราก็จะได้นั่ง
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ไว้
โว้โว้ มามึงมาเป็นหางเครื่องกูเร็วๆเข้ามา
นะ มีผลก็ได้ปลูก
เร็วแมนขอร้อง
เพราะว่า
เป็นหน้าแมน
หัวใจ
โยม
จะไหนก็จะ
คณะของโยมเนี่ย
กูเป็นเองกูได้
เป็นดารา เอาอาตมามาอยู่บ้านหนองผางแล้วอย่าทิ้ง
รักเธอ
โยมคณะโยมคุณรัก
แต่
พอ
เป็นคณะ
ว่า
ผมมาอยู่บ้านน้องปุ๊บผมอยากกลับบ้านเลยครับ
โยม ผาง
ฮะ
พอผมมาอยู่บ้านหนองผางปุ๊บผมอยากกลับบ้านเลยครับ
เดี๋ยวนี้ เขาถวาย
อะไรนะ
ฉันทุกอย่างโยม
อย่าพูดอย่าพูด
ฉันแมงจน
มึงจะทำให้กูซวยโดยไม่รู้ตัว
ฉันแมงแล้ว
ได้
ฉันแมงก็จะกินฉันแมงแล้ว
ไหม ที่ฉันกำลังไปพักใจ
ขอโอกาสเรียนเชิญญาติโยมทั้งหลายที่มาจาก
คิดถึงฉันบ้างหรือเปล่า
ข้างหน้าข้างหน้าก็ตาม ขอเชิญเข้าศาลาการเรียนได้
เขาเรียกการถ่ายทำแบบ
เพื่อ
exclusive ครับ เฮ้ยถ้าขายยางดูดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่า
ถึงฉันบ้างหรือเปล่า
ของเท่านั้นก็จะมาแจกหลายคืนด้วย เรามาก็จะแจกคืนด้วย
ปุ๊บ
เราเคยทำบุญร่วมกันอย่างโยม สุดใจที่ พัฒนามงคลที่เป็นพ่อ
อ่าพ่อผมเองครับ
เป็น
พ่อผมเองครับอาจารย์
อ่าพ่อหน้า
กำลังไปพักใจ
จำชื่ออะไร
คิดถึงท็อปบ้างหรือเปล่า
แน่ใจ
เออวุฒิชัยว่าจะมาเพ่มาเพ่อยู่
แน่ใจ ระหว่างที่ท็อปไปพักใจ
ท็อปไปไหนเจ้าท็อปเนี่ย
คิดถึงท็อปบ้าง
ท็อปไป ท็อปไปเลยม่อนเองไปทำไม
โอ เค
ลงมาดูด้วยกันมีเพื่อนมาก็ช่วยกันดูกลัวตัวอะไร เราเป็นเจ้าของงานทุกท่าน และแม่ครัวก็เตรียมไว้ด้วยอาหาร
ขาดห้องน้ำครับ
หลังจากนี้ก็ควรจะมืด
ขาดห้องน้ำอยู่ครับ
แล้วคงจะประมาณทุ่มสองทุ่มก็คงจะหมดแล้วนะ ขอเชิญ